รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก โคโค่บัคเก็ตความสดชื่นเจาะได้ง่าย ดื่มได้ทุกที่ Product of Thailand by เอ็ม ซี Coconut ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่สองค่ะ ยังคงเป็นช่วง Inside Farm แต่ช่วงนี้ดิฉันขอเปลี่ยนบรรยากาศก่อนที่เราจะไปติดตามดูในเรื่องฟาร์มไกด์กับสวนลดาวัน ก็ขออนุญาตนำเรื่องของการปลูกสมุนไพรเทศบ้างค่ะ สมุนไพรเทศในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าก็อยู่ในความสนใจของผู้บริโภคกันอย่างกว้างขวางค่ะ เพราะเราสามารถเอาสมุนไพรเทศหลายๆชนิดนำมาปรุงหรือว่านำมาประกอบอาหารด้วย เราจะนำเหตุการณ์ที่ไปบันทึกเทปรายการมาก่อนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำท่านผู้ชมไปพบกับผู้ผลิตและผู้ทำปริมาณสมุนไพรเทศที่รู้จักกันในนามของโรสแมรี่และอีกหลายๆชนิดในเขตคลอง สิบห้า มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันภายใต้คิมการ์เด้นค่ะ น้องจี๊ดบอกเขาหน่อย ไอ้ว่าด้วยสมุนไพรเครื่องเทศหรือว่าเครื่องเทศต่างประเทศเนี่ยอะไรบ้าง
ก็จะมีโรสแมรี่นะคะตระกูลมิ้นท์
โรสแมรี่
มิ้นท์ก็จะแยกสายพันธุ์ออกเป็นมิ้นท์ไทย
ค่ะ
เปปเปอร์มินต์
ค่ะ
สเปรย์มินท์
อ่ะ ค่ะ
มิ้นท์ดำ
ค่ะ
the black mint แล้วก็จะมีมิ้นท์น้ำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนไทยเริ่มรู้จักจากอาหารตะวันตก
ค่ะ
นะคะโรสแมรี่กลุ่มมิ้นท์อ่า
เอ่อมิ้นท์แล้วก็จะมีออริกาโน
ออริกาโนอ่ะมีอีก
แล้วก็กลุ่มไทม์ค่ะ
ไทม์นะคะ
ไทม์ก็จะมีไทม์กับเลมอนไทม์
ไทม์และเลมอนไทม์อันนี้ก็อยู่ในพวกอาหารตะวันตก
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้คือต้นพันธุ์โรสแมรี่ของเราทั้งหมดนะ ซึ่งเราปรับสภาพจากที่อยู่อากาศเย็นมาสู่จังหวัดนครนายกแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อทำการปรับสภาพคงที่แล้ว เราก็ได้เริ่มขยายพันธุ์เพื่อจำหน่าย
หมายความว่าดงเนี้ยคือดงของโรสแมรี่แห่งประวัติศาสตร์ของน้องจี๊ด
ค่ะ โรสแมรี่ ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นน้องจี๊ดไปเริ่มต้นซื้อพันธุ์มาจาก
เอ่อ เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเขาปลูกอยู่ในสภาพอากาศ
ครับอากาศ
เย็นกว่าเรา
เย็นกว่าเราค่ะ
แล้วตอนเริ่มต้นปลูกตอนนั้นสักกี่ปีมาละ
สี่ปีที่แล้วค่ะ
สี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนตั้งต้นนี่ซื้อมาเยอะอย่างนี้ไหม
เออ ไม่เยอะค่ะ ซื้อมาประมาณสัก เอ่อ สองร้อยต้นแต่ว่าในสองร้อย
ค่ะ สองร้อยต้นเนี่ยไม่เยอะนะ
สองร้อย ต้นนี่คือเราซื้อมาเพื่อจำหน่าย
อ่าอ่า
หลังจากนั้นเนี่ยพอมันจำหน่ายปุ๊บมันจะมาถึงที่ร้านเนี่ยมันจะเกิดการเสียหาย
อ่า
แล้วเราก็พอมันขายไม่ได้ปุ๊บเราก็เอามามาไว้ในสวน
กลับบ้านกลับสวน
ค่ะ แล้วก็เริ่มเริ่มเลี้ยงเริ่มปรับปรุงสภาพให้เขาอยู่ให้ได้ค่ะ
อืม ตอนแรกที่เอามาไอ้สองร้อยต้นน่ะบางส่วนขายไปบ้างบางส่วนต้องเก็บมาพักฟื้นที่สวนแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าจะแบบประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเบื้องต้นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องลองผิดลองถูกเยอะเลยใช่ไหม
ลองถูกลองผิดลองถูกแล้วก็วิธีขยายพันธุ์ลองผิดลองถูกมาเยอะใช้หลายวิธี
อืม จนกระทั่งวันนี้ท่านผู้ชมคะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะน้องจี๊ดบอกได้เลยไหมว่านี่คือต้นแม่พันธุ์ที่เราขยายเอาไว้เพื่อทำต้นขนาดต่างๆต่อไปได้อีก
ค่ะ
แล้วมันเป็นต้นที่ปรับสภาพเขาอยู่ที่นี่จนชินแล้ว
เขาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
โรสแมรี่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการไหนบ้าง
มีปักชำค่ะกับเพาะเมล็ด แต่เพาะเมล็ดเนี่ยเราไม่ได้ทำเพราะว่าเนื่องจากว่าจะใช้ระยะเวลานานแล้วก็ดอกจำนวนที่เขาออกอากาศบ้านเรานี่มันน้อย เราก็ต้องใช้กิ่งปัก
อืม ค่ะ
กิ่งกิ่งชำ
ค่ะ
เวลาเราตัดกิ่งชำอันนี้
อ๋อนี่คือกิ่งที่เราจะไปขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเราจะตัดตรงนี้ออกเราจะไม่ใช้วิธีดึงเพราะถ้าดึงแล้วเปลือกเขาจะฉีกพอเราไปปักในที่เราจะทำขยายพันธุ์เนี่ยเขาจะเน่า
อืมอืมเพราะนั้นนี่คือขออนุญาตดูนี่คือขนาดของกิ่ง
ค่ะ
ซึ่งในหนึ่งทรงพุ่มของเขาอะมีจำนวนที่มากพอที่เราจะ ตัดกิ่งเขาอะเพื่อไป
ได้ค่ะ
ไปปักชำต่อนะคะขนาดของกิ่งที่เราจะเลือกเนี่ยกี่เซนเนี่ย
ไปไปปักชำ เอ อ เราเราเลือกไม่ได้เราจะดูจากตัว
กี่นิ้ว อ๋อ
ก้านของก้านของกิ่ง
เหรอ
ตัวนี้เป็นกิ่งที่สมบูรณ์แล้วก็เหมาะสมกับการที่จะไปขยายพันธุ์
อ๋อจะมาสเปคว่าสามนิ้วสองนิ้วไม่ได
ไม่ได้ค่ะไม่ได้กิ่งอ่อนก็จะขยายพันธุ์ไม่ได้สำหรับกิ่งแก่
้ ค่ะ
ก็จะขยายพันธุ์ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อแก่เกินไปก็ไม่ได
ก็ไม่ได้ค่ะ
้ต้องขนาดกำลังพอดีพอด
คดีค่ะ
ีนะคะก็คืออันนี้แหละ
ประมาณขนาดนี้ค่ะ
นะคะก็คือว่ากิ่งต้องไม่อ่อนหรือแก่เกินไป
ใช่ค่ะ
ให้ดูที่สีของกิ่งเป็นเกณฑ์นะคะ
ใช่ค่ะ
และก็ค่อยๆเล็มริดใบข้างออกด้วยกรรไกรคมๆโซโลได้ไหม
ริดใบข้างออกค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช้โซโลค่ะที่นี่
หลังจากที่เธอคัดแม่พันธุ์แล้วเลือกกิ่งที่มีความขนาดเหมาะสมเพื่อไปปักชำแล้วนะคะเราได้เห็นโรงเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าน้องจี๊ดได้เอากิ่งพันธุ์ขนาดที่เหมาะสม นำไปเพาะควบคุมในแง่ของเอ่ออุณหภูมิแน่นอนเลยถึงได้อบแบบนั้นแต่ถามน้องจี๊ดนิดนึงว่าเขาจะอยู่ในโรงเรือนนี้นานกี่วันเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบ วันค่ะ
ยี่สิบวัน
ค่ะ
หลังจากนั้นกระบวนการผลิตของน้อง
เราก็จะเอามาตากแดดอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
ค่ะจากนั้น
ก็ ก็ถึงจะเอามาปลูกลงกระถางแล้วก็ออกแดดได้เลย
พอมันจะพร้อมขายเนี่ย
ค่ะ
ขนาดที่เราจะขายเนี่ยมันมีตัวอย่างบริเวณนี้ให้พี่ได้เห็นบ้างไหม
ก็จะมีตอนนี้ไอ้ไซส์หก ห้านิ้วครึ่งเนี่ย เราไม่มีแต่เรามีเหลือ
ค่ะ
แปด นิ้ว
อ๋อพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ แปด นิ้วค่ะ
ค่ะนี่คือแข็งแรงแล้วแตกโอ้โห
แล้วก็ แข็งแรงแล้วค่ะ แตกกิ่งแล้วค่ะ
แตกกิ่งเยอะเลย
แล้วก็ไป สิบเอ็ด นิ้ว
สิบเอ็ดนิ้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปทางด้านนี้ค่ะ สิบสอง นิ้ว
สิบสองนิ้วอยู่ข้างหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้พร้อมขายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะให้เห็นถึงกระแสของพืชสมุนไพรทั้งสมุนไพรไทยและสมุนไพรเทศแต่ที่แน่ๆค่ะสมุนไพรไทยอย่างฟ้าทลายโจรเราก็ยังมีเกร็ดสาระนำมาเสนอกันในช่วงฟาร์มไกด์อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนติดตามชมกันค่ะ